I took in billions, hundreds of billions of dollars from China. It never happened before.
สงครามภาษีสร้างแรงกระเพื่อมทั้งระบบไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองประเทศ แต่ทำให้โลกทั้งใบต้องปรับตัว เปิดเบื้องหลังภาษีทรัมป์ทำไมสหรัฐชอบตั้งกำแพงภาษี คุณคิดว่าภาษีทรัมป์เป็นเรื่องใหม่จริงหรือไม่ จริงๆ แล้วสหรัฐเคยเล่นเกมภาษีแบบนี้มาก่อน เมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยสวยนักเท่าไหร่ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีก่อน ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตอนนั้นอเมริกาเจอวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ชื่อว่า The Great Depression รัฐบาลจึงอยากปกป้องเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศ จึงได้มีการประกาศใช้ Tariff Act หรือภาษีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อหวังให้คนอเมริกาบริโภคสินค้าภายในประเทศมากยิ่งขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้าม หลายประเทศไม่พอใจสหรัฐจึงได้ประกาศภาษีตอบโต้ และเกิดเป็นสงครามการค้าทำให้วิกฤตเศรษฐกิจนั้นหนักยิ่งขึ้นไปอีก
China. Kissing my ass. Have ransacked our factories and
ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันพ่อใหญ่ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าอย่างน้อย
foreign scavengers.
สิบเปอร์เซ็นต์ทุกประเทศทั่วโลกเพื่อ ปกป้องแรงงานและอุตสาหกรรม
Our country and its taxpayers have been ripped off with more than instituting reciprocal tariffs on countries throughout.
ของสหรัฐ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และแก้เกม ดุลการค้าระหว่าง ประเทศเอ๊ะ เดจาวู นี่มันเหมือนกับร้อยปีก่อนเลยนี่หว่า ตอนนี้หลายๆประเทศเริ่มไม่พอใจสหรัฐ และเริ่มมีมาตรการตอบโต้ อย่างเช่น ประเทศจีน ที่ตอนนี้ได้ประกาศตอบโต้สหรัฐด้วยมาตรการทางภาษี การประกาศเรื่องของภาษีของทรัมป์ในครั้งนี้จะก่อให้เกิดสงครามการค้าหรือไม่ แล้วคุณคิดว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์ในครั้งนี้จะช่วยกอบกู้สหรัฐให้กลับมาเฟื่องฟูได้หรือไม่ หรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ประเทศเดินหน้าเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจแบบปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เพื่อนคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันด้วยนะครับ
คริปโทเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้